สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี วันยองสวัสดีครับ รู้จักขอเลยไหมครับ
สต็อกของไปแล้วเครื่องล้าน
ตับเข้าไปแล้วครับผมสามพันห่อนะครับ
ยังคือย่าน
อย่างนะ
สต็อกของอีกแล้วค่ะ กล่องสุ่มนิลุย
สามพันห่อนะครับผม อ่ะทุกคน
โอ้ยยังขึ้นไปนั่งเครื่องรถเครื่องเดียวบัน
อะไรคุณชมครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดี สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน วันนี้ลงก๋วยจั๊บเพิ่มสามพันห่อนะคะหมู่บ้านกับสามพันห่อเหมือนนี่อีกสามพันห่อ
แล้วก็ นะ
ผมมากก็พาบอก
เพิ่นได้เฮียมาอยู่แถว
เก็บเพื่อนให้มาล่ำบ่
ปากซอยครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุขุมทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งแปดสิบสามท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนะเขาสิพาไปเบิ่งออเดอร์
เชื่ออยู่ว่าบ่เห็นหน้าผมเอา
แพ็คออเดอร์นะคะ
เอามืด
อีไอ้โทรศัพท์เขาซื้อมาแพงอยู่เด้อจ้า
ซื้อแพง
จ้า
ครับสวัสดีครับท่านท่านเห็นหน้า
เห็นหอดสิวจ้า เห็นหอดสิวจ้ารุ่นนี้
ฟังก็เห็นหน้าเนาะ
พี่น้องเบิ่ง ก๋วยจั๊บนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีคุณออนุมานะคะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบหกท่านจ้า
ทีมงานตัวลิเบโรอยู่
ลงของเพิ่มอีกแล้วนะคะมื้อวานมา สามพันห่อเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสั่งมาอีก สามพันห่อนะคะ อ่าแล่นซื้อของอยู่นี่เบิดไปแล้วเครื่องล้านพี่น้องกำไรบ่ได้สร้างหัวมัน เพียงแค่นี้ลุยเดี๋ยวเฮ็ดเล็กๆไม่ใหญ่ๆนี่ลุยทำนะคะ กำไรบ่ได้สร้างหัวมัน
นี่คือซีเป็นแพ็กกันยาวๆเลยจะตีสามตีสี่คือเอาไปก่อน
ตีสี่ทุกมื้อ
นะครับผม ผมน่าจะวันนี้ก็น่าจะเอาอีกประมาณพันกว่าเด้อ
หนาขึ้นไปแต่เมียจ้ะ
เมื่อยเนาะเจ๊เบล
ฝนบ่ตกป่ะจ้าอยู่ชลบุรีตกหนักคักบ่ตกพี่น้องมันเอาซื่อแต่ว่ามันบ่ตก
สามพัน
ผู้ใดนี่คือหน้าใหญ่นะ
สวัสดี
โอ้ย หน้าก็แดงเดี๋ยวแล้วนี่
ค่ะ
คือจังว่าเดี๋ยวไปตากแดด
สาวคำหน่อยเนาะ
แพงขึ้นไปหรอวะ
อันนี้ลุยสิเครียดตัว
อ๋อ
เฮาโมจากไล่เพิ่นเด้
เออ
ไปเฮาไปกิน
เห็นไหมครับผม
พี่น้องเบิ่ง
ขอบคุณครับ
สแต็กของสต็อกของแน่นมากนะคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยหวานพวกนี้น้ำตาลเอาไปหมด
ใส่หลายโพด
เนี่ยล่ะ กูอยากใส่โอ้ใส่หลายพูด
เออ
มันตกแล้วไป
กล้องไหนมานั่นไปเลย สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ สต็อกของแน่นมากนะคะ พี่น้องเบิ่งนี่ออเดอร์ที่ส่งมื้ออื่นด้วยนี่ ออเดอร์จะส่งพรุ่งนี้นะคะจะมีกล่องสุ่มอีกไหมครับ เอ่อเดี๋ยว รอบางกรมาหัวนี่ลุยซีเอสซีสั่นสองบอ รอชมก่อนนะคะ
ลืมไปว่าพุทธัง
อิหยังบานเพื่อได้ลองเพลงหยันบาน
ลาลาลา
อันนี้ตัวนี้ประมาณเกือบหกร้อยออเดอร์นะคะเจ้าก็สิแพ็คแล้วการแล้วก็
อ่า
ส่งของให้ได้มื้ออื่น อันนี้คือแพ็กเกจใหม่ของเรานะคะงามบ่พี่น้องกระปุกใหม่เฮาได้นี่ คุณแม่ตอมกับอยู่นี่ล่ะค่ะกำลังแพ็คหมูอยู่อ้า <laughs> ดอกแค่ละพี่น้องได้ยินว่าพี่น้องถามหาดอกแค่แล้ว อันนี้คือผลิตภัณฑ์แพ็กเกจใหม่ของนิรุยนะคะ แพ็กเกจใหม่ของแจ่วนิรุยนะคะ กระปุกสวยไหมคะรอรอจ้าได้เลขแล้วอุ้ยล้อรุ่นเด้อพี่น้อง ใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ ดีใจน้ำผู้ใดสิได้งัวเนาะเบิงเบิงแพ็กเกจใหม่เป็นยังไงพี่น้องงามบออันนี้คือแพ็กเกจใหม่นะคะ พร้อมโกรอินเตอร์นะคะ เพราะว่ามันบ่หกมันบ่เฮียเด้อพี่น้องตัวนี้คือแพ็กเกจใหม่เขาลงทุนไปเกือบปุกละเกือบสิบบาทเลยพี่น้องมาเกขึ้นไปนั่งอยู่พุ่นบันสวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะก่อนลูก พนักงานหน่อยได้นี่พี่น้องเบิ้งกำลังลวกสุกี้กิน
อ้วน
เอาย่ายมาแม่ไม่กินอุ้ยอันนี้ก๋วยจั๊บนิลุยนะคะอร่อยมากเลย อันนี้เลยซ่อนหนูเข้ามาซ่อนหนูไม่เห็นเอาแม่เอาขึ้นแม่
ได้นั่งน่ะ นั่งยับไปแม่นั่งนั่ง
อืมอืม
อืมก๋วยจั๊บก็แซ่บเถอะลูกสิกินนี่ยังดีวะ
ผู้ใดนั่งนี่
ออกมา
เอา
อืมนั่งนั่งมาเด้อมาเด้อ
พากินข้าวก่อนพี่น้อง
ใส่แอร์ไปใส่ไป
โอ้ยไม่ก็ไปคุณหรอก รอรอจ้า สวยๆจ้าวัดยาว สุกี้กันค่ะ
ทางกูจับ
พี่น้องเบิ้งเอากินก๋วยจั๊บสันติ
อืม
เอาคือว่าต้มอันนี้ให้หมูสันก็คือว่าสิกินนี่น้ำหมูสัน
ได้
โอ้ย
โอ้ยเกินตุยมุ้ย
สุกี้พี่น้อง
เกินตุยมุย
เพิ่มพลังก่อน
เกินปุยมุย
หมูแรงกับสีเงี้ยวๆหอดตีสี่
เนี่ยคือว่าเลยอันตอนนั้นเด้เกินปุยมุยเด้
เกินปุยมุย
อย่างลูก
เกินตุยมุยเหมือนเลยอะอืมอืมเห็นก็เจ้าอ่ะ
ตัวไปห้องแต่ว่าอีแม่จะคือ
บอกยังไงแอปติ๊กต็อก
นี่กำลังพี่น้องเต็มเฮียนนี่ลุยโดยเฮียนนี่ลุยว่ามีหอดหมองสีนางแล้ว
กินยากกินยากเนี่ย
ลมได้ว่าลูก
ออเดอร์เยอะมาก
ตากันนั่ง
สวัสดีค่ะ พี่ว่าไปสวยคะ
ตาละ
เพื่อนไปอัน
เกิน
ไปขนของของขนอันนั้นอยู่พี่น้อง มาพักผ่อนกินข้าวจังน้อยกับสิสู่กันยาวๆได้บัดนี้รอตีสี่บนหลังสิได้นอนขึ้นเมื่อคืนนี่
ตีหนึ่งวันจันทร์อีพอถาม
อืม
บริเวณนาฬิกาเนาะ
อยู่ยังยังไง
ปลาอยู่ตื่นขึ้นเป็นอย่างคือนอนคักนอนคืออยากนอน
สี่เสี่ยวที่ได้
ก็เสียน้ำอย่างโทอย่างนั้นตีสี่
ไปที่หกออกที่หกก็ได้ที่แปด
เขาไปว่าง่ายก่อนนะเขาซาโทรศัพท์เขาไปน้ำหวยป๊อกลงหวย
อืม มาพี่น้องมา
หาทุ่มกลัวซอยหมูแล้ว
ไอ้ที่ผมฟังได้
โอ้สอนแม่น่าสอนนี่มาเสียบ
แต่ยัง
ข้างมาเยอะตกตะเกียบ
คือบ่ให้หมู่สั่น
เอ้า บ้านบริษัทแล้ว
หมู่ก็ท่าอยู่หมู่ว่าสิถามอยู่ดอกเอาคือว่าสิเอาตะเขียบมาคือบ่เขียนว่าสิว่าอยู่เพิ่นสิว่าคร้านไปเอา
ตั้งมาหาเนาะ
<laughs> มาพี่น้องมามาเพิ่มพลังก่อนนะคะบ่ได้ไปขายฮอดบัตรโอ้ยแฮงอยากไปขายบัตรกรุงเทพ ถ้าเฮ็ดกองซุ่มบ่ได้ไปเลย แฮงทองไว้อยู่
เสียดายครับ
แฮงทองไว้อยู่กับเจ๊หญิงว่าสิไปขายบัตร
ได้ยัง
บ่ได้เห็น เอฟ ซี ทำเนาะ
ได้
เป็นไดพี่น้องมันขึ้นไปม่วนบ่ ใครไปบ้างนะคะ
แม่เย้าเลย
อย่าเขียนของแม่เด้ออย่าเขียนของแม่เด้อ
เขียนแล้ว
อืม
มาพี่น้องมา แซ่บ บอกหมูต้มเพื่อไม่ให้ผู้กินบ่
เอาเขียนเลย
อืม อร่อยมาก
เนาะ
เห็นน้ำจิ้มสุกี้ก็เลยคิดอยาก ม่วนคักจ้าว่าซั่นม่วนแม่นบ่พี่น้องเสียดายคัก
คนหลายบ่พี่น้องคนหลายบ่
ว่าสิไปพ้อพี่น้องหน้าเวทีอยู่ฮะ
คนหลายบ่
เสียต้น
เหมือนพันหยังมาพี่อันบ่ พันแปด
มี
พันได้พันแปด
อ่าน
อร่อยมากจ้า มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เออมากินแบบนี้
เพิ่มพลังก่อนจักหน่อยไปสู่งานต่อ มาเด้อมาเด้อทุกคน
มันอืดแล้วเด้อสองเถามันถึงเด้อ
ฝนตกแม่นบ่ค่ะตอนนี้
เย็นแล้ว
ว้ายเสียนมันมันก็อืดแล้วเนาะยาย
พ่อเออ พ่อเออเนาะ
อยู่พี่บ่ตกพี่น้องมันเอาซื่อๆว่าอย่าให้มันมาตกเถอะสิบ่ได้ตากหมูให้หมู่เจ้า หมู่เจ้าสิบ่ได้กินของ กล่องสุ่มง่าย
ได้ที่ก็ได้ เออ
เอาแม่ยาย มาลองดอกแค่ เอฟ ซี ฟังอันนี้
อย่าเอามาน้ำหมอนะลงจะไปใส่บ่เห็นเอาไปกินเฮ็ดเวียกละ
ยายหยัง
ยาแก้ปวดแล้วเอาของไปกินนะ ได้เมียน
นิตยา
แต่ยา
มีแต่ย่าหยังย่อยักษ์กับบ่มี
แล้วจะเอากินหมดไรนี่เอาเป็นเมียนอยู่
กินน้ำกินน้ำ
ดีแล้ว
ให้ละถ้วย
พี่ดิ
พี่ ถ้วยผู้ใดต้องเดี๋ยวมึงบอก
อืม
อืม
โอ้
อันนั้นก็จับอีหนู
เขียนตรงนี้
ตั้งไว้เนี่ย กินเจียวน้ำมันนี้ต้องเบาหวาน
ตรงนี้เขียนตรงนี้
อหย่างนั่นนี่อ้วน
ว่าจะจุดเว้ยหัวหยอง
ไม่ใช่ใบย่าย <laughs>
เมียยันหัวหยองหัวหยุ่งหมดเหรอพี่น้องเอ้ย
พ่อแม่ตามตำแก้วจนหัวหยองมาล่ะ
นี่ผมกัน
ขอซ้อนจะคืนแม่อะไร
สวัสดีค่ะ
เอาพ่อบ่น่ะ
นิตยา
พ่อ อยากกินหมูบ่คือให้น้อย
คุณแม่บอกกินหน่อยฮะ
แม่
ว้า
ไป ตรงนี้ไปยา
เอาคือวางสันเอาให้ยายตอบ
พ่อแล
ตัก
ไง้
ว
ไม้หลายอยู่ในถ้วยิ
กินบ่เบ ดกินเบิดเสียไม่เรา
แล้ว
นี่แม่
ต้องดอกแค่เอฟซีฟังเนี่ย
ดอกแค่ที่ไอายบ่แค
โอ้
ดอกแค่ที่ไอายบ่แค คนใจ โอ้ยบ่ได้รักตามไปพี่น้อง จำนั่นละเอาหอมปากหอม
ได้จำนี่แหละพี่น้อง
ไม่กิน
คอ
อืมเผ็ด
โอ้แซ่บแซ่บ
เอาผัก
ปวดแก้ว
แม่
กินหมูแล้วปวดแข
ตาตาดังปากเรียบลิ้น
ว
ตาแอบดิตาแอบ นี่เลย
อินเตอร์โฟคือว่ามาเหรอ
อ๋อมันคนละอย่าง
อืมหอมแบบ
คิว
ตัวก็ควรโทรผู้ชาย
นะ
มือก็มันเฮือนอะไรแค่ออเดอร์แล้วพี่น้อง
แม่นบ่
อาทิตย์แล้วอยู่ดอก
เย็ด
เพราะว่าของก็มีพร้อมแล้วก็จับกับพ่อแล้ว หมูกับตายอยู่มืออื่นกับพ่อแล้ว
อืม
คนเดียวกันเนี่ย
อืมหวานนะอันนี้มันยังมาหวาน
สิบสอง สิบสองลบสามได้
เอบีซีล่ะ
ได้เท่าไหร่
ว่าไปใส่
จ้ะ
แล้วยางไปทางดุมหมดวะ เดี๋ยวไปไหนเนาะ
ไปส่งอ่ะ ดังเหรอลูก
จะออกลูกสมบัติว่าไปหอมบ่
อืมระวังนอนหาง
โอ้ว่าไปหอมจะออกลูกอ่ะ
นอนหางขนาดแบบว่า
แต่เดี๋ยวผูก็จะแม่เนาะ
ฟูฟู
อ๋อหมูออกหมดแล้วแหละติ
ฟูฟูฟู
เขามันออกรุ่นหมูเนาะเลี้ยงเลี้ยงมา
หนึ่งบวกสามได้
โมเม
แม่น
ตัวเองเป็นเด็กหนึ่ง เลย
มวนมวนค่ะแม่ตอมครับ
มวนมวน
พอดีไปคนหาเห็นอัน
สี่ก็
ผักกะกะหล่ำผักกาดขาวไหมอยู่ก้นตุด
มันมีอยู่เลย
แล้วอย่างข่อยมันใส่มีหัวหนึ่งอยู่ก้นตุด
บักลายบักยานมูเรียน
อืม
ไม่ได้
มันใส่น้ำจิ้มหลาย
ได้ยัง
กลัวมาใส่อีก
ได้ยัง
เขากินได้ในบ้านเลือกมากเขาหิวของแล้วบ้าง
มันยุ่นเหรอ
เราหิวบ่
อันนั้นแซ่บอยู่เด้
ตำหงกินบัง
อันกวดอันนั้น
ก็ได้ยาย
กวดน้ำอันนั้นซ่าน่ะ
อืม
แซ่บแซ่บหอม
เนี่ย
น้ำทางแน่น
เนี่ยกัญชา
น้ำกันซา
อือ หอมบักหนักห่วยห่วย
วิ
มันหอมบ่
อืม
ยังบ่ครับ
เอาอยู่ในหันเดี๋ยวแซ่ไป
มันผสมบักนัดกับอัน เอาอีหันละไปเขย่ากินนะพูดละขวด
มันเป็นไงมันเมาอยู่บ่
มันหวาน
อืม มันเป็นคือสปอนเซอร์
อืม
เออกิน อันนั้นเนี่ยเขาผสมอันนั้นเนี่ยนี่เนี่ย
แก้เมื่อยบ่
ใบซ่า
อืม
ใบซ่าหาเปอร์เซ็นต์หรือสองเปอร์เซ็นต์
บรรยากาศพี่น้อง พักเอาแห้งก่อน
เดี๋ยวพี่น้องเหนื่อยอย่าง
น่าใช่ยัง
พักเอาแห้งพักเอาแห้งเจ๊หญิงก็จะข้างใหญ่แต่ตาจนสวด
พี่น้องพี่น้อง
ตาจนสวด
กินก๋วยจับกินก๋วยจับ ทายมาบ่บอกกันเนาะ
โอ้
เวลาเงินกันไปแบบแพ้ๆอยู่เจ้าของ
สิบอนี่ลุยสั่งมาใหม่ให้แม่กินอยู่
ยัง
เงินไม่ได้
กินให้เป็นอย่างยาย
เอามักเนาะ
โอ้ยายมันต้องเบิ่งสรรพคุณกันเด้อเจ้าของอ่ะเจ้าของเป็นอีหยังเจ้าของกินได้บ่บ่แม่นว่าสิสั่งมากินเล่นได้
ใบอันนางก็เป็นยาแก้ลดความดันเบาหวานในหน่อยเปอร์เซ็นต์นึง
น้ำใบกัญชา พี่น้องผู้ใดเคยกินน้ำใบกัญชาอันคนเป็นความดันกินได้บ่ คุณแม่แล้วมาที่ว่าที่นุ้ยสั่งมาไว้ให้กินว่ามันต้องเบิ่งก่อนล่ะยายเจ้าของ
อ่านเบิ่งกันสิ
เป็นความดันเจ้าของนี่กินได้บ่
เออผู้ใดเป็นความนั้นก็กิน
จากน้ำผลไม้เข้มข้นกลิ่นสับปะรดผสมน้ำใบกัญชาโอ้
น้ำองุ่นน้ำองุ่นสะองุ่นขาว
บักนัดผสมมันนี่ใบกัญชามันก็สิหอมๆ
สับปะรด
อืม
คือสปอนเซอร์เห็นบ่
มันแซ่บ
อืม
เลย
มันแซ่บอยู่
เขาใส่อันนั้นเนี่ย อิหยังก่อนวะเอ็มร้อย
ขอบคุณนะ
เอ็มร้อยเนี่ย
ขอบคุณนางแพ้วเนี่ยแต่น้ำ
ขอบ
เขาใส่เอ็มร้อย
มาฝาก
พี่น้องขอบคุณน้องแพรวด้วยนะคะเพิ่นมาส่งอันเพิ่นมาส่งก๋วยจั๊บเพิ่นเอานี่มาฝากเมื่อวานนี้
นางแพ้วเราเอามาฝากได้ ขอบคุณหลายๆเลยคนสวยน้อง
อืม
บ่พาน
แพ้ว
แม่นสวยสวย
เห็นเราจักเที่ยอยู่
สวยสวย
บ่ทันเห็นเราจักเที่ยอยู่
สวยแต่สวยแพ้ว
อืม
บางคนซื้อแพ้วยังคือทั้งสวยทั้งด้วย
โอ้
เขาก็รวยเหมือนกันนะยาย
โอ
โอ้
้
จ้
ย
เขาก็รวยเหมือนกันล่ะยายว่าซั่นดู
า ทั้งสวยทั้งรวยขอบคุณมากๆนะ
แตกจริง
ยายหญิงไปเปลี่ยนชื่อใหม่ก็น่าสนชื่อว่าแพ้วก็น่าสน
ลูกแพรว สิเอาอหย่างอหย่างอหย่างน้ำโอ้อหย่าง
อืมเย็นตาโฟ
อินเตอร์โฟ แล้วก็น้ำเซนซ่ามาฝากแม่ ขอบคุณหลายๆเด้อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย
ดำด้วยดำด้วย
อืม
ยายอันเตี้ย
พี่น้องมา
ยายอันเตี้ยแล้วกินดีดีด้วยอันนี้
เดี๋ยวดิภาพเบิ่งออเดอร์
อืมขอไปตั้งไว้แต่กินไปกินแล้วไปจนเบิด
นี่ค่ะโอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้องออเดอร์ที่ส่งมื้ออื่นเด้อ วันนี้พักตอนนี้พักกินข้าวก่อนกินข้าวแล้วเฮาจังสิ อ่าเริ่ม จัดการส่งต่อนะคะนี่พี่น้องบรรยากาศนะคะ เบิ่งเฮียนี่ลุย
ยา
ของ
เขียน
ของเต็มเฮียนี่ลุยอยู่นี่ลุยหม่องสีนั่งแล้วเอาละพี่น้องสำหรับไร่นี้
แม่
มันทำให้นอนหลับดีประสาท เอฟ ซี ว่า นั่ง
กินมื้อเช้านี่ตาตกกูสู้กูสู้กูสู้
ว่าแม่นละจ้าว่าแม่นแล้ว
อีหยังก่อนอีหยังก่อน
เพิ่นบอกว่ามันเฮ็ดให้นอนหลับดี
อีหยังล่ะ
นี่แม่นบ่พี่น้องผู้ใดเคยกิน
เจ้าก็ข่อยนอนเบิดมื้อที่มื้อนี้กินเบิด
อืม เพิ่นว่ามันเฮ็ดให้นอนหลับดี
ข่อยไม่ตั้งแต่นอนกับนอน
มันเฮ็ดให้นอนหลับดีเห็นบ่พี่น้องอืมน้องแพรเอามาฝากเพิ่นมาส่งก๋วยจั๊บเพิ่นเอามาฝากกะลังหนึง คุณแม่ว่าแซ่บว่าซ่านสิบอกนี่ลุยสั่งมาให้กินก็เลยว่ายายเบิ่งชื่อกับภาพเจ้าของในเด้อสิมากินจังใด เอาละพี่น้องสำหรับใครที่สั่งนะคะ เฮาเฮาส่งเมื่อวานนี่เฮาแพ็คได้มื้อแรกเฮาส่งสองร้อยห้าสิบบาทมื้อมื้อคืนนี่แพ็คได้อันเท่าไหร่คือมื้อคืนเฮ้อสี่ร้อยเจ็ดสิบ มื้อนี้คาดว่าน่าจะได้หก หกร้อยเจ็ดร้อยอยู่ดอกพี่น้องอ่า ขอโทษขออภัยสำหรับ เอฟ ซี ที่แบบว่าผู้ใดที่สร้างแบบว่าที่ได้ซ่ามันก็จะซ่าแน่จักหน่อยเพราะว่าของเฮามันบ่ได้มีพร้อมส่งเนาะพี่น้องมันลูกเจ้าบ่กินกินแหม่
แต่กินลูกก็จับ
อืมของเฮาบ่ได้มีพร้อมส่งพี่น้องเพราะว่าเฮาผลิตแล้วเฮาค่อยส่งผลิตแล้วค่อยส่งสดใหม่ทุกมื้อสินะหมูกระตากแล้วยามแลงก็มาแพ็คส่งสินะมันก็เลยช้าจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่ารับรองว่าได้ทุกคนแน่นอนนะคะได้ทุกคนแน่นอนกล่องสุ่มเราก็เอารายชื่อมาร่วมกันจับสลากรางวัลใหญ่แล้วส่วนรางวัลหน่อยเข้าไปย่อนย่อนลงกองแล้วก็เฮาก็ติดนี่เฮาก็จะติด ติดแบบกองจะเบิ่มไว้จังซี่นะพี่น้อง ติดไว้จังซี่เบิดแล้วเฮาค่อยมาติดรายชื่อบ่ฮู้ว่าไผสิได้รางวัลอีหยังเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยที่สนับสนุนทั้ง สองพันสามร้อย กว่าท่านนะคะได้ สองพันสามร้อย กว่ากล่องพี่น้อง แต่ว่า <coughs> ก็จะทยอยส่งเรื่อยๆบ่แม่นว่าส่งพร้อมกันบางคนมาสั่งหากล่องเอ๊ะเพิ่งมาสองกล่องมันบ่พร้อมกันเด้อพี่น้องเพราะว่า เฮาเอารายชื่อมาปนร่วมกันนั่นสินะแล้วแต่เฮาจะหยิบหยิบได้ซื้อไผมันก็จะบ่ได้พร้อมกันบ่แม่นว่าเฮาบางคนทักมาว่า <coughs> สั่งไปสองกล่องนะคะพี่แต่ทำไมได้ของมากล่องเดียวรวมกันมาว่าสั่นบ่รวมเด้อพี่น้องผู้ใดสั่งหาก็สิได้หากล่องไผสั่งสิบก็สิได้สิบกล่องได้ทุกคนแน่นอนเออเพิ่นว่าเอาของร่วมกันมาบอกว่าสั่น เอาของมันคุ้มค่าแห้งเมียข้างในมันหลายแห้งจนว่าเต็มกล่องเพิ่นเลยว่าเอาร่วมกันมาบอกครับว่าสั่นก็เลยว่าบ่มันสิตามไปอีกกล่องนึงอยู่ก็เลยว่ารอลุ้นเอาพี่น้องเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะจะไปเฮ็ดเวียกแล้วไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ